สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคน วันนี้ก็มาพบเจอกับยายนิวเช่นเก่าเช่นเดิมจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพราวแสงทอง โพสต์ร่ายยาวแบบนี้ FC แห่คอมเมนต์รัวๆ แม่นหยังเนาะพี่น้อง ก็คือว่าล่าสุดนั่นแม่แพรวลาวก็ไปแสดงอยู่จังหวัดสุรินทร์พี่น้อง FC มาให้กำลังใจหลายหลาย ลาวก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องจ้า รักนะสุรินทร์ ในนามหมอลำแพรวพราว ขอกราบขอบพระคุณเจ้าภาพ ขอบคุณแฟนคลับที่น่ารัก ความรัก ความเมตตา หัวใจทุกดวงที่มอบให้ทั้งหน้าเวทีและหน้าจอพี่น้อง FC ก็มาให้กำลังใจแม่แพรวหลายหลายพี่น้องจ้า อีกโพสต์หนึ่งลาวก็โพสต์ว่า ที่ทำงานของเรา ที่ทำมาหากินของอีกหลายชีวิต เบื้องหลังความสวยงามบนเวที ใครจะรู้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง เจออุปสรรคมามากมายแค่ไหน เสียน้ำตามากี่ครั้ง ทุกชีวิตก็ดิ้นรนไม่ต่างกัน จะอาชีพไหนก็ตาม หวังเพียงว่าให้ครอบครัวมีอยู่มีกินมีใช้ สำหรับอาชีพหมอลำ ศิลปินอย่างเรา อีกอย่างที่หวังคือ อยากให้แฟนคลับที่รักเราได้มีความสุขกับผลงานที่เราได้นำเสนอ อยากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พวกเรา ไม่ว่าจะหน้าเวที หรือหน้าจอไลฟ์สด ขอบคุณที่คอยซัพพอร์ตทีมงานหมอลำแพรวพราวแสงทอง พวกเราสัญญาว่าจะทำการแสดงในทุกงานทุกเวทีให้เต็มที่อย่างสุดความสามารถ ซั่นพี่น้องนะ ฮักคักพี่น้องจ้า อ่านแล้วก็น้ำตาสิไหลนำพี่น้อง FC มาให้กำลังใจแม่แพรวหลายหลายพี่น้อง ดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ้า ปังมาก กำลังใจให้นะครับแม่แพรว อีกท่านนี้ก็ว่าเป็นหมอลำวงเดียวที่ติดตามเชื่อมั่นในฝีมือบริหารของผู้นำทีมงาน บริหารงานได้เก่งแกร่งมาก เป็นกำลังใจให้หน้าจอตลอดนะคะ เธอมันเลิศจริงๆ แพรวพราว เราติดตามมานานมาก แต่ไม่เคยเม้น พี่น้อง FC ก็ชื่นชมแม่แพรวหลายหลายพี่น้อง อัน FC ก็ให้กำลังใจรัวๆ พี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้ค่ะ รักนะคะแม่แพรว เป็นกำลังใจให้เสมอมาค่ะ บางท่านก็ว่าบ่เคยคอมเมนต์ แต่ว่าก็เป็น FC เงียบมาตลอดพี่น้องจ้า รักค่ะ รักนะคะแพรวพราว เป็นกำลังใจให้ตลอดจ้า รักแม่นาริตะโตเกียวและทีมงาน เข้ามาให้กำลังใจเสมอ สู้ๆ นะคะ คนสวยของ FC พี่น้องจ้า FC แม่แพรวหลายหลายพี่น้องจ้า ไผบ่มักกะช่าง เฮาข่อยมักเจ้าเด้อ พัฒนันพุทธรักษา สิเป็นกำลังใจให้ตลอดไปจ้า ซื่อแม่แพรวพี่น้อง รักนะคะแม่แพรว จะอยู่ในใจเสมอ เป็นกำลังใจให้ตลอดไปจ้า แม่นพี่น้องจ้า ส่งกำลังใจให้แพรวพราวแสงทองทุกคนเสมอนะคะ รักแพรวพราว หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกคน พร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคน แม่นพี่น้องจ้า รักแม่แพรวเด้อ เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า สู้ๆ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ จ้า เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปจ้า พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย